สวัสดีครับผมไปต่อChannelครับมื้อนี้ยายเพิ่นตื่นมาแต่เช้าครับเพิ่นมาเฮ็ด ก้อยเนื้อครับสู่กินครับ นี่ครับมีตับ30กีบ ครับกินกับบักพริกหน่วย นี่ครับ ผักก็สิมีใบบักกอกครับ มีใบบักกอกกะหล่ำ แล้วก็หมักฟักไส้ครับบักเขือครับ แล้วก็มีหอม มาครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้องป้องปายสุกูสุคนครับ พ่อแม่พี่น้องมาเด้อ FC ทั้งหลายครับมื้อนี้ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าล่ะครับตามสไตล์อีสานบ้านเฮาอินดี้ บ่ผิดบ่นั่นกัน ฮักกันแพงกันไปเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อครับ ลูกโดดครับลูกโดด ผมอำลำเลย เนื้องัวบ่กล้ากินดิบครับ แค่สุกซะก่อนกินสุกๆนั่นล่ะเพื่อสุขภาพเรา ใบมะกอกมาตัดขม คักคัก โอ้มื้อนี้ฝนก็ตกแต่เช้าเลยมื้อนี้ เดี๋ยวหอม เลือดหอยยังบ่หอมหน่วยใหญ่เด้ เพราะว่าหอมแดงบ้านเฮาบ่แม่นเด้ ข้าวครับ ข้าวครับ มาเด้อมาเด้อ พี่ป้าน้าอา FC ทั้งหลายทุกแก่ซุมุม บ้านนอกบ้านนา อีสาน ฝั่งลาว บ้านไกลเรือนเคียงกันครับฮักกันแพงกันแวก โอ้เผ็ดเหรอครับพี่น้องบาด ใส่ลูกโดดเข้าไปของอัน <coughs> บางซ่องเขาเจ้าพากัน <coughs> กินสดแดก ครับ ระวังเด้อครับสุขภาพร่างกาย ว่า FC ทางสมุทรปราการครับ เจ้าเห็นว่ากินก้อย แต่ว่าโอ้บ่กล้ากินสดเที่ยตอนเนี้ย กินสุกเอา จัดให้แล้วครับมื้อนี้ ผักหลายๆ โอ้น้ำหูน้ำตามากแล้วครับ ได้ครับเอาของแท้มาให้เทียม โอ้จวดเทเล่นเนี่ยกระเทียมเนี่ยเผ็ดไปฮะ มักกับคนไลค์เด้อครับ ถูกใจกด Subscribe ติดตามไปนะเป็นกำลังแรงใจส่องไปต่อส่องหน่อยๆนะ เฮ็ดไหม ขอจะเฮ็ดส่อง จับต้นชนปลายยังบ่ถึงเนาะครับเนาะก็วางแค่ <coughs> FC เพิ่น เม่นมาล่ะครับ เฮ็ดแบบใด คันบ่เฮ็ดเลยก็เฮาก็เริ่มนับหนึ่งก็บ่ถูก ถ้าคิดแต่ว่ามีแต่ว่าสิเฮ็ดเนี่ยโอ้จบเลยครับ คิดว่าสิเฮ็ดเฮ็ดเลยครับ อาจารย์หลายๆคนเพิ่น เว้าในคลิป ถ้าอยู่เหนือครับบ่เหนียวหรอก พอดีฟักแหลกๆยำ บ่เหนียว ลองกระเทียมกันนะ ทั้งหอมทั้งเผ็ด ครบรสเลยครับ <coughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อสู่กัน ในจะโควิด เศรษฐกิจกะเพิ่นกำลังสิฟื้น เพิ่นก็คลายล็อกแน่แล้วล่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อครับอย่าจะด่าอย่าตีอย่านั่นกันอย่าเว้าให้กัน บ่มีผู้ใดอยากเป็นเด้ครับโรคอันเนี้ยมันมาเองเนาะเราก็ต้องซอยกันให้กำลังใจกันครับฮักกันเด้อพี่เอ้ยน้องเอ้ย โอ้มาครับเอ้ยน้ำหูน้ำตา แตกเลยบาดเนี่ย <coughs> ดูแลสุขภาพกันเด้อ เอ้ยหน้าอาเอาเอ้ย เป็นห่วงคือเก่าล่ะครับ FC อยู่ บ่ว่าจะเป็นอุดรสกลนคร หนองคาย กาฬสินธุ์ สุรินทร์บุรีรัมย์ โอ้ยอะไรบ่เหมือนล่ะครับ พี่น้อง หลายจังหวัด เอาครับผมก็จะได้เวลา แล้วไปต่อก็จะขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ แล้วก็ขาดตกบกพร่องประการใด คำบอกคำจาอาจสิบ่ม่วนขัดหูขัดตาไปแน่จักหน่อยนะครับ ไปต่อChannelช่องน้อยๆก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ ผมก็จะได้เฮ็ดคลิปต่อไป ที่มันบ่ทำลาย อัตลักษณ์บ่ทำลายวิถีการกินของคนอีสาน อาจจะมีการกินแบบเสียงดังแน่นะครับเนาะ เพื่อรสชาติ ของการกินอรรถรสในการกินว่าซั่นเด้เขาว่า ฝากไปต่อChannel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้อง นำเลยเด้อครับเด้อ กดติดตามกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ต่อแน่สวัสดีครับผม